เอาอะไรหรอ
ไหน
บัตรเจียบัตรเจีย
ไอวินเทอร์เฟลไปไหนนี่
พี่เจ๋งจะรีตอมอแป๊บนึงอ่ะ ครับหน่อยดิ ขอเดี๋ยวอยู่ตรงนี้แป๊บนึงนะรีตอมอ
เพื่อน
ได้ได้เต็มที่ได้ได้ได้พี่จ่ายให้น้องชิวๆตังเหลือ
พี่แล้วเราไม่ไปเตรียมของเหรอ
เออไปเจอกันเบลล่างได้เลยนะ อาจเจอใครก็เบลบน เรือ
เบล ไหนนะ
ถ้าเธอปกติสิก็เธอไม่ปกติ
เบลไหนอะ
เธอได้ยังไงล่ะ
ถามว่าเบลไหน
เบลบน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  บนเบลบนฮัลโหลบนสภาเจ๋งมีรถสี่มีรถสี่ จาก
ไปกับพี่
เบลบนเบลบน
หนึ่งครับบ้างหนึ่ง
ใครอยากรีใครอยากรี คอมอยาก อะไรสักอย่างอะทำได้เลยนะตอนเนี้ย ใครเปิดของกูแทงทิ้ง
นี่มีหก อาไฮ
รถสี่ว่างหนึ่งคันนะคะแล้วก็เที่ยว
เดี๋ยวแม่งโดนขี้หลังเดี๋ยวก็ร้องอีก
ร้องไงสตาร์ไฮกูบอกเลย
นี่รถสี่ เอารถสี่เลย เดี๋ยวขับเที่ยวกูตามไป
ไปด้วยผมไปด้วยผมไปด้วยรถสี่ ผมไปด้วย
ใครจะไปด้วยคะ
ผมครับผมครับ
เวลากูทำแกงหนักมา
เจอกันเบลบนนะคะหนูเชื่อว่ายังไงคุณเขาก็ไปเบลล่าง
ให้เจ๋งค้าของมาด้วยก็ได้นะเดี๋ยวพี่โอน
ของ ในของในตู้เยอะแยะ
เสียวแอบเสียว
ทำได้ไหมพี่เสี่ยว
มานี่มา
ทำได้ไหมพี่เสี่ยวปีอะขอร้องพี่เสี่ยวปีมา
มึงเชื่อป่ะเมื่อกี้กูไม่เห็นตู้อะมันก็เลยขับกูอะแล้วทีนี้กูเลยบอกมันนะ มันหัวแก๊งกับเราแก๊งมันช่วยกันจ่ายกูเลยพูดน้อยพี่จ่ายเองนะ ที่เหลือมันไม่พูดเลยต่อเลยอีกดอกเป็นไงล่ะขับเป็นไงล่ะ มันไหวไหมวะไอ้ควายมึงยังต้องใช้ให้คุณฮัลโหลทั้งรองจ่ายกูหัวคนเดียวมึงไหวไหมวะ อ๋อ
มึงไงควรแหละ
คุยอะไรอ่ะคุยอะไรอ่ะ
อย่าด่ากัน รักรักทุกคนเรารักกันนะ
เราเก็บปากไว้พูดใน story ดีกว่ากันน้อง
ทำไมคือเอาของแก๊งขึ้นมีดบอกสามให้กูเลยเดี๋ยวกูเล่นมีด
ทุเรศไอ้ตาเนี่ยก็ไป
เองไม่การแบกเหมือนรถคันนั้นเลยเนี่ยล้อบาง
บนนะเบลบนนะมารีของกันมารีของกัน
พี่ มันเล่นกี่โมงนะ
เล่นเท่าไหร่นะสามทุ่ม 15นานจังชั่วโมงยังไงเฮียกูเปื่อยเลยนะมึงวาโซนกูก็เข้าไม่ได้อ่ะ
บอกให้เสนอไปสองทุ่มให้มันตัดเป็นสองทุ่ม45ไม่ฟังพี่
เออดิแต่งตัวที่อะไร
รีแลกซ์เหลือกไหล
แบบนี้แหละเฮียลั่นไปกูไปรีสกินเป็นตัวดำกัน ดำ